ชีวิตคนแล้วก็น่าสนใจก็คือว่าล่าสุดเนี่ยผู้หมวดท่านนี้นะคะชื่อหมวดบอสอ่าน
ครับ อืม
หมวดบอสเนี่ยหรือร้อยตำรวจโทธีรทัศน์บัวเผื่อน
ครับ
ล่าสุดเนี่ยไปช่วยไปเจอผู้หญิงคนนึงเหมือนทำท่าเหมือนกำลังจะกระโดดสะพาน ก็ไปช่วยเหลือเจรจาเกลี้ยกล่อมอ่ะตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะหมวดบอสคะ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะดิฉันเรียกชื่อเล่นถูกต้องไหม
ครับครับ
อ่าหมวดบอสคืออันนี้เราใช้หัวเลยเนาะเป็นแบบผู้หมวดฮีโร่แบบเป็นตัวจริงเลยอะเพราะว่าคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ไปเจอเหตุที่มีโอกาสได้ช่วยชีวิตคนถึงอะที่ที่เป็นคงเป็นข่าวเนี่ยนะโซเชียลชื่นชมเนี่ยก็สองครั้งเอาล่าสุดก่อนเล่าเรื่องครั้งล่าสุดที่
ครับ อืม
ไปช่วยผู้หญิงกำลังโดดสะพานตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
ครับก็เบื้องต้นนะตอนนั้นน่าจะเป็นเวลาประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งแล้วผม กำลังกลับบ้านพอดีไปเลิกงานแล้วก็เอาของไปที่บ้านแฟนมาครับก็กำลังจะกลับบ้านไปแถวรามอินทรา
ครับ โอ้
ก็ใช้เส้น สุขสวัสดิ์กำลังจะขึ้นสะพานภูมิพลหนึ่งครับก็ขับขับอยู่ก็สังเกตเห็นผู้หญิงเดินกำลังเดินขึ้นไปบนสะพานภูมิพลแล้วก็กำลังจะมุดตรงร่องช่วง ช่วงที่มันเป็นเหมือนกับว่าที่กั้นกั้นกั้นรถกั้นรถชนนะครับแท่ง barrier ครับกำลังจะมุดกระโดดลงไปก็ตอนนั้นเองแท็กซี่คันข้างหน้าผมเนี่ยเขาก็คงจะเห็นพอดีผมกับแท็กซี่คันข้างหน้าเนี่ยก็เลยได้จอดเข้าข้างทางแล้วก็ได้รีบวิ่งลงไปดึงตัวออกมาครับแล้วก็ได้มีการคุยกับทางพี่เขาว่ามีปัญหาอะไรอะไรประมาณนะครับแต่พี่เขาตอนนั้นก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าก็มีอาการฟูมฟายร้องไห้อยู่ตลอดครับ
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะหมายถึงว่านาทีแรกที่อ่าเราเห็นเราจอดรถเนี่ย เขาก็พยายามจะโดดเลยใช่ไหมพอเขาเห็นคนเห็น
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับตัวก็เข้าไปเข้าไปในเข้าเข้าไปในตัวตัวร่องร่องของแท่ง barrier ครับก็อีกนิดก็คือน่าจะโดดแล้วครับ
อืม
ถ้าไปช้ากว่านี้ก็ก็น่าจะโดดนะครับ
ค่ะอ่ะแล้วตรงจังหวะนั้นตัดสินใจยังไงเอาเผื่อเป็นการแชร์ประสบการณ์นะคนเราถ้าเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยการชาร์จเลยเนี่ยตอนนั้นเรามั่นใจเหรอว่าเออทำไมเราเราสามารถจะชาร์จเขาได้ช่วยเขาได้
อ๋อครับก็ณณตอนนั้นเองอ่ะพอดีว่า ตัวพี่เขาอะผมว่านะเขาคงจะตัดสินใจอยู่ว่าจะเอายังไงกับตัวเขาดีก็
ค่ะ
กำกำกึ่งกึ่งแหละแต่ผมก็เอาทางที่ safe ไว้ก่อนก็คือดึงตัวพี่เขาเนี่ยออกมาก่อนให้มานั่งแล้วก็นั่งคุยกันแต่ก็จับตัวเขาไว้ตลอดนะครับเพราะว่ากลัวว่าเขาจะวิ่งไปกระโดด
อืม
หรือวิ่งไปให้รถชนอะไรประมาณนะครับก็ save ตัวเองไว้ก็ได้ให้ทางพี่แท็กซี่เนี่ยช่วยถ่ายถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
ค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยถ้าถ้าตัวพี่เขาเนี่ย วิ่งไปกระโดดกระโดดลงไปจากสะพานเลยเนี่ยไม่งั้นเป็นเรื่องแน่นอนครับตัวผมเองก็
ค่ะ
เป็น ถ้าเอาเอาให้ดีนะครับถ้าเจอ ดึกๆเนี่ยขับรถผ่านขึ้นไปบนสะพานภูมิพลสะพานพระรามแปดเนี่ยถ้ามีคนเดินและอาจจะร้องไห้ฟูมฟายอยู่เนี่ยก็ ลองรบกวนสังเกตนิดนึงลงไปคุยกับเขานิดนึงครับเพราะว่า บางคนเขาก็มีปัญหาความทุกข์ใจอะไรของเขาอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ เอาจริงๆนะ พูดถึงอย่างที่ที่หมวดบอสบอก เนื่องจากว่ามันมีข่าว ก็เราค่อยได้ยินข่าวอยู่หลายครั้งบ่อยเลยแหละ ที่ว่ามันมีคนโดดจากสะพานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จากจุดนั้น จากตรงนั้น
ครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นอ่ะเราดูเรารู้แล้วล่ะ เขาอยู่ในสภาวะจิตใจที่แบบว่าน่าจะเหมือนไม่โอเคล่ะ ฟูมฟาย เรามีวิธีการคุยเจรจาเขายังไงคะ ให้เขาสงบลงให้เขาสบายใจขึ้นนะคะ
ครับครับก็เบื้องต้นผมได้เกลี้ยกล่อมก็สอบถามเขาว่าพี่มีปัญหาอะไรแล้วก็มีอะไรที่ผมพอจะช่วยได้ไหมพี่เขาก็บอกว่าเขามีปัญหาตรงที่ว่าเขาอ่ะเคยไปกู้ยืมเงินผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์มาครับก็ได้กู้ไปยอดประมาณแปดหมื่นถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแปดหมื่นแต่มันก็มียอดก่อนหน้านั้นอีกซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ผ่อนไปในระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ปรากฏว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันสูงสูงกว่า
อืม
มันสูงแบบผิดปกติเลยครับสูงผิดปกติเลยพี่เขาก็เลยคิดว่าเขาเขาคงโดนโกงนั่นแหละอะไรประมาณนั้นเขาก็หาทางออกไม่ได้ครับ หาทางออกไม่ได้ทีนี้ผมก็เลยวันนั้นน่ะผมก็ มันเป็นพื้นที่ของพระประแดงใช่ไหมครับก็เลยประสานทางผู้กำกับสภ.พระประแดงครับ
ค่ะ อ๋อ
ว่าพี่ครับเดี๋ยวมีเคสนี้จะเข้าไปแจ้งความนะครับก็ได้แจ้งกับทางพี่คนผู้หญิงด้วยบอกว่าพี่เดี๋ยวพี่นั่งรถไปกับทางสายตรวจนะเดี๋ยวให้สายตรวจมารับแล้วพี่ก็ไปเข้าไปแจ้งความเลยมีอะไรพี่ก็คุยกับเขาเลย ผมก็ช่วยพี่ได้เท่านี้นะก็เดี๋ยวให้ทางผู้กำกับเขาประสานต่อครับอะไร
อืม
อื
ประมาณนั้นครับ
ม
ค่ะ คือเราก็ช่วย คือช่วยประสานงานให้ด้วยนะในฐานะที่เราเป็นตำรวจนะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ตอนนั้นความรู้สึกของเราตอนนั้นนะคะ ตอนที่เหมือนมันมันเป็นช่วงเหมือนนาทีวิกฤตเหมือนกันเนาะอ่ะการช่วยชีวิตคน
ครับ
เราตัดสินใจยังไง เราคิดยังไงทำยังไง หรือว่าเป็นแนะนำนะคะ ถ้าเกิด คนเราไปเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย เราจะต้องตัวเราเองเนี่ยจะต้องทำยังไงคะ
ครับก็ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับเบื้องต้นฮะก็โทรแจ้งที่หนึ่งเก้าหนึ่งก่อนเลยครับทางศูนย์ผ่านฟ้าทางศูนย์ผ่านฟ้าเนี่ยปกตินะครับเขาจะมีรถสายตรวจเนี่ยกระจายอยู่ทั่วรอบกรุงเทพก็ใช้เวลาไม่เกินห้านาทีครับรถจะมาถึงไม่ว่าจะเป็นรถสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งหรือจะเป็นรถสายตรวจของสถานีตำรวจ
อ่า
ในพื้นที่ต่างๆครับก็เป็นไปได้เจอเข้าไปคุยแล้วก็โทรเรียกหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
ค่ะ อ่าก็คือว่าก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปชาร์จหรือไปอะไรเนี่ยให้ให้เรียกตำรวจไว้ก่อน แจ้งตำรวจก่อน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะอย่างวันนั้นอย่างวันนั้นผู้หมวดได้แจ้งไหมคะแจ้งก่อนไหมคะ
วันวันนั้นแจ้งครับแจ้งแจ้งผ่านทางวิทยุครับ
อ๋ออ๋อเรามีวิทยุอยู่ในรถอยู่แล้วใช่ไหม
แจ้งผ่านทางวิทยุครับ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับแจ้งผ่านทางวิทยุครับก็ไม่ถึงห้านาทีครับก็สายตรวจทางสภ.พระประแดงก็เข้ามาเข้ามาถึงที่เกิดเหตุครับแล้วก็ได้มาช่วยกัน พูดคุยแล้วก็นำขึ้นรถไปที่ สภ.พระประแดงครับ
อื
ค่ะ เราเราได้ตามเรื่องต่อไหมคะว่าหลังจากที่เขาไปโรงพักแล้วเป็นยังไงต่อคะ
ม
อ๋อก็ได้ได้ถามทางผู้กำกับครับผู้กำกับก็ได้ให้ร้อยเวรดำเนินการต่อครับในเรื่องของการแจ้งความเรื่องเรื่องเรื่องที่ไปโอนตังค์อะครับที่ได้ไปกู้ยืมเงินมาครับ
ค่ะ
ครับ
เป็น เป็นโดนกู้ยืมที่บอกว่าเหมือนแอปหลอกกู้เงินอะไรที่เป็นข่าวที่เขาเตือนเตือนกันอยู่ไหมคะ ใช่อันนั้นไหมคะ
ใช่ครับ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 
อืม อ่ะ อันนี้แปดหมื่น
ครับ
บาท แล้วได้คุยไหม
ครับ
เขามีครอบครัวไหม มีอะไรยังไงไหม ทำไมถึงตัดสินใจ
ก็เบื้องเบื้องต้นที่สอบถามนะครับ
ค่ะ
วันนั้นที่ที่ที่ได้คุยในที่เกิดเหตุนะครับก็ที่เขาประจวบเหมาะกับว่าจะโดนยึดบ้านด้วยโดนไฟแนนซ์โทรทวงแล้วก็ใช่ครับหลายอย่างครับ
อืม หลายอย่าง ครับ
ก็เลยเครียดครอบครัวไม่มี พี่น้องไม่มีครับก็เลยเหลือตัวคนเดียว
ค่ะ
มีอาการเครียดวิตกกังวลแล้วก็ นั่นแหละครับก็เลยคิดที่จะ ทำร้ายตัวเองครับ
อืม
อืม นะ ก็เอาแต่ต้องต้องชื่นชมนะ หมวดบอสนี่เข้าไปช่วยเหลือ แล้วก็ช่วยชีวิตพี่เขาไว้ได้ พี่แท็กซี่ด้วยใช่ไหมคะที่ช่วยกันสองคนวันนั้น
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นพลเมืองดี มีผบ.ให้รางวัลด้วยใช่ไหมคะ ทำดีมีรางวัล
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ เมื่อวานได้เจอท่านผบตร
ได้รับรางวัลครับ
ค่ะ ได้ได้เจอท่านผบตรท่านว่ายังไงบ้างคะ
ก็ท่านผบก็ชื่นชมครับแล้วก็ได้สอบถามเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ครับว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างครับก็ได้นำเรียนผบไปเรียบร้อยแล้วครับ
อ่า
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่ะ นี่เหตุล่าสุดนะ แต่ย้อนไปพอเข้าไปดูเนี่ยเขาบอกว่าหมวดบอสเนี่ยเป็น เมื่อปีเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วเนี่ย ก็หมวดคนนี้แหละคนเดิม เคยไปช่วยคนเหมือนกันตอนนั้นเป็นอุบัติเหตุ เหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นยังไงคะ
อ๋อครับครับพอดีวันนั้นวันนั้นผมก็ไปบ้านแฟนเหมือนกันครับกำลังจะไปเนี่ยแหละครับแล้วก็
ค่ะ
ข้างหน้าเนี่ยรถมันติดมากๆเลยตรงเส้นสุขสวัสดิ์ครับเราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมรถมันติดมากเลยทั้งทั้งที่ไฟมันก็เขียวอยู่
ครับ
ก็เลยขับขับไหลไหลไปเรื่อยอ๋อข้างหน้ามีอุบัติเหตุมีรถมอเตอร์ไซค์ชนกับรถรถ สองแถวครับ
อืม
ก็เห็นพี่ผู้หญิงเขานอนอยู่บนพื้นเราก็เคยอบรม การกู้ภัย First Aid ฉุกเฉินมานะครับ
ครับ
ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจ
ค่ะ
อืม
ก็ได้ทำตามขั้นตอนที่อาจารย์เขาได้ได้เคยสอนมาครับ
ค่ะ ตอนนั้น
ก็เบื้องต้นได้เช็ค เช็คร่างกายของผู้บาดเจ็บดูว่ามีอาการเจ็บปวดหรือมีแผลยังไงตรงไหนไหมครับก็เบื้องต้นพี่เขาแจ้งมาว่ามีการเจ็บคอกับกระดูกสันหลังเราก็เลยต้องการล็อก
อ๋อ
ทำการล็อกคอไว้ก่อนเพื่อที่ที่จะไม่ให้กระดูกเนี่ยมันขยับครับ
อืม
จะได้ไม่เป็นอะไรมากไปกว่านี้ครับ
ค่ะ อ๋อ คือเราก็มีทักษะนะ คือตอนนั้นทำไมต้องต้องล็อกคอคะ
ครับ
ตามหลักการแล้วมันคืออะไรคะ
ถ้าตามหลักการนะครับก็การล็อกคอเนี่ยครับเป็นการที่จะไม่ให้คน คนคนผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บเนี่ยครับ คอเนี่ยไม่ขยับเนื่องจากพี่เขาแจ้งว่าเขาเจ็บคอกับเจ็บสันหลังซึ่งก็แปลว่าน่าจะน่าจะมีอะไรเกี่ยวกับตรงคอหรือว่ากระดูกสันหลังเนี่ยครับทำให้เขาเจ็บครับก็อาจจะหักหรืออาจจะร้าวก็เป็นไปได้ซึ่ง
อืม
ควรจะเรียกรถกู้ภัยให้เขามาทำทำการบล็อก บล็อกคอใส่คอล่าครับใส่เป็นเป็นเฟือกอ่อนครับที่ใส่ในที่ใส่ตรงคอ
อ่าค่ะ ค่ะ
กันเพื่อที่จะไม่ให้คอเนี่ยมีอาการบาดเจ็บไปมากกว่านี้ครับ
อืมคือเอาถือว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นมีภาพของของผู้หมวดเนี่ยคือลงไปนอนกับพื้นเลยที่โซเชียลชื่นชมตอนนั้นเพราะว่าเราต้องการล็อกคอคือหมายถึงว่าระนาบของเราก็ต้องอยู่ในระนาบเดียวกับผู้ป่วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นเป็นตามตามหลักการที่ที่ท่านอาจารย์ในโรงเรียนนายร้อยได้ได้เคยสอนมานะครับ
ค่ะนี่ถือว่าผู้หมวดนี่ถือว่ามีสติมากนะคะในการที่แล้วก็มีความรู้ด้วยเพราะว่าหลายคนเนี่ยเวลาไปปฐมไปช่วยเหลือผู้ ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยถ้าช่วยผิดวิธีนี้ก็แทนที่จะเป็นการช่วยเขาเนี่ยมันกลายเป็นการเพิ่มความอันตรายเพิ่มความเสี่ยงให้เขาด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะเอาวันนั้นเกิดอะไรขึ้นคะพอช่วยล็อกคอแล้วก็บอกว่ามีเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะมามาช่วยรับรับช่วงต่อ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับก็มีเจ้าที่มูลมูลมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับมารับช่วงต่อก็นำพี่เขาบาดนำนำผู้บาดเจ็บเนี่ยครับไปส่งโรงพยาบาลถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะบางปะกอกสมุทรปราการมั้งครับถ้าถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ได้ติดตามไหมคะว่าอาการเขาเป็นยังไงหลังจากนั้น
ก็หลังจากนั้นทางเจ้าตัวผู้บาดเจ็บเองครับก็ได้มาโพสต์ลงใน คอมเมนต์ในคอมเมนต์ของช่อง
ครับ
Police ที วี ครับก็พี่เขาได้แจ้งว่า
อืม
เขาได้หายเป็นปกติแล้วแล้วก็ได้มีการขอบคุณ
อืม
มีการขอบคุณซึ่งกันและกันครับครับ
อืมนะน่าชื่นชม
ครับ
ปกติเป็นจิตอาสานี่หมายความว่าเป็นโดยพื้นฐานมาตั้งแต่สมัยเรียนเด็กๆก็เป็นแนวนี้ไหมหรือว่ามันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่ที่เราเข้าไป support ได้ช่วยเหลือได้
อ๋อครับครับก็เป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าครับแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมก็เคยทำอาสามูลที่อยู่มูลที่ร่วมกตัญญูครับแต่ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำครับ
อืม อ๋อก็มีจิตอาสาอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับใช่ครับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำครับเพราะว่างานเยอะครับ ก็เลย
มีทักษะ
ทำงาน
แสดงว่ามีทักษะในการสังเกตอากัปกิริยาภาษากายของคนเนาะแล้วก็ช่วงเวลาแบบนั้นในสถานที่แบบนั้นเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อืมก็ต้องชื่นชมอย่างผบให้รางวัลละฮะ
ค่ะ
เนาะสามารถ save ชีวิตไว้ได้สองท่านนะฮะแล้วก็ แต่ที่ให้ดีต้องต้องฝากตามหน่อยนะไม่รู้ว่าพี่ผู้หญิงอย่างท่านหลังเนี่ยแปดหมื่นบาทไม่รู้ว่า มันเป็นหนี้นอกระบบไหมฮะที่ไปกู้มาพอทราบไหมฮะ
อัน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 นี้ไม่ทราบเลยครับอันอันนี้ยังไม่ทราบเลยครับเดี๋ยว
อื ม
ต้องลองสอบถามทางผู้กำกับสภ.พระประแดงเพิ่มเพิ่มเติมครับ
อื
ค่ะ อ่ะ
ม
ครับ
ค่ะหมวดบอสเอาละนี้เราคุยถึงเรื่องที่วีรกรรมนะที่เราไปแบบช่วยเหลือคนหมวดบอสแนะนำตัวหน่อยครับเป็นตำรวจที่ไหนยังไงคะถ้าคนอยากเจอหมวดบอสต้องอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อครับครับตอนนี้นะครับผมเป็นตำแหน่งนะครับเป็นรองสารวัตรฝ่ายอำนวยการสามครับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เบื้องต้นก็ อยู่ตรงภาคหนึ่งตรงแถวข้างๆรัชวิตรงรัชวิภาครับข้างๆศูนย์ผ่านฟ้าหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
อ่าถนนวิภาวดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะอ่ะแล้วตำรวจอ่ะบางคนไม่รู้นะตำรวจอำนวยการนี่ทำอะไรเออหน้าที่เราทำอะไรคะ
หน้าที่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการออกวางแผนครับแล้วก็การเงินครับ จะเป็นจะเป็นการจะเป็นงานธุรการทุกๆอย่างเลยครับ
อืม ค่ะ อ่ะก็ถือว่าเป็นเป็นหน้าเป็นอาชีพที่เป็นหน้าที่ที่ไม่ได้ไปแบบเหมือนสัมผัสบริการประชาชนใช่ไหมแต่เราดูในเรื่องของการดูแลตำรวจด้วยกันเอง
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะเรื่องเรื่องธุรการเรื่องอะไรต่าง
ครับใช่ครับพวกงานหนังสือต่างๆครับ
ๆค่ะ
อืม
อืม
ครับ
ยังหมวดบอลที่เป็นนักเรียนในร้อยตำรวจไหมคะขออนุญาตถาม
อ๋อไม่ไม่ใช่ครับผมนักเรียนอบรมครับ
อ๋ออบรมอ่ะทำไมถึงอยากเป็นตำรวจคะอ่ะเราก็เจอนานๆเจอตำรวจดีๆที่แบบอ่ะช่วยเหลือคนอย่างเงี้ยอยากคุยด้วย
นักเรียน ก็เบื้องต้นนะครับตอนนั้นก็ มี การสอบสายบัญชีเข้ามาพอดีครับก็เลยตัดสินใจไปสอบเรียนๆแล้วก็ติดได้ครับประมาณนั้นครับ
อื
โอ้
ก็เลยครับของผมเข้ามาทางทางสายบัญชีก็อยู่งานงบประมาณครับของผม
ม
โอ้
เป็นงานงานงบประมาณครับ
ด้านการเงินด้านงบประมาณ
ครับใช่ครับ
นะคะแต่ว่าเนี่ยถือว่าเป็นเป็นตำรวจที่น่ารักนะคือไปเจอคนเนี่ยก็ก็ช่วยเหลืออย่างอย่างทันท่วงทีแล้วก็
ใช่ครับ
อ่ะอย่างล่าสุดเนี่ยท่านผบก็ถือว่าให้รางวัลใช่ไหมคะทำดีมีรางวัลคราวที่แล้วได้ไหมคะ
คราวที่แล้วคราวที่แล้วได้จากท่านผบ สุวัสดิ์แจ้งยอดสุขครับก็ท่านให้พระมาองค์หนึ่งครับ
อ๋อ อ๋อคราวที่แล้วก็ได้ด้วยแต่เป็นเป็นโครงการในส่วนส่วนไม่ใช่โครงการทำดีมีรางวัลเนาะตอนนั้นมันยังไม่มีโครงการนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ครับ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 ครับ
อืมอ่ะนะก็ถือว่าน่าชื่นชมนะคะ ค่ะอ่ะท่านสไม่ใช่สารวัตรติท่านผู้หมวด อ่ะอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนหน่อยเอาบางคนบอกว่าเออ เจอแต่ตำรวจส่วนใหญ่นะอาจจะมีประสบการณ์ไม่ค่อยดีบางคนอาจจะไม่เข้าใจงานไม่เข้าใจหน้าที่ตำรวจอันเราวันนี้มีโอกาสได้พูดคุยอยากจะพูดอะไรกับประชาชนคะ
ครับก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็นึกถึงตำรวจไว้ก่อนเลยนะครับก็ถ้ามีปัญหาอะไรที่ไม่สามารถที่จะพูดคุยกับใครได้หรือ ไม่สามารถที่จะปรึกษาใครได้เข้าไปที่โรงพักได้เลยครับสามารถขอให้คำให้ตำรวจให้คำปรึกษาให้ได้หมดครับ
อืม ครับครับ
อ่า
ครับ
ขึ้นโรงพักไม่ได้น่ากลัวนะคือโรงพักไหนก็ได้ใช่ไหมคะขึ้นไปได้เลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
อ่า
เอาผู้หมวดถามนิดนึงทิ้งท้ายว่าเอาวิธีการสังเกตว่าเอ๊ะใครคนใดคนหนึ่งอาจจะอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินของชีวิต มันจะองค์มีองค์ประกอบอะไรได้บ้างสถานที่การแต่งกายภาษากายเวลาอะไรยังไงได้บ้างฮะ
ครับก็อย่างเคสล่าสุดนะครับที่ผมไปช่วย พี่ผู้หญิงที่จะกระโดดสะพานนะครับก็สังเกตจากตรงที่ว่า ตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยไม่ควรที่จะมีใครไปเดินบนสะพาน
อ่าเวลา
อืม
ใช่ครับเวลาแล้วก็
เวลาสถานที่อืม
ครับสถานที่กิริยาท่าทางก็พี่เขาได้มีการร้องไห้ฟูมฟาย
ครับ อ่ะภาษากายที่อาจจะไม่ปกติใช่ไหมอาจจะมีไม่รู้มีปาดน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยไหมครับว่าร้องไห้ไม่รู้ว่ามองไกลๆสังเกตไกลเห็นไหมครับว่าว่ายังไง
ครับ ใช่ครับ ครับ
เห็นไหม
ก็ก็มีการสะอื้นนะครับสะอื้นแบบ
อ่าภาษากายอาจจะมีอึกอึกอะไรอย่างนั้นลักษณะนั้นอ่ะ
ครับประมาณนั้นครับ
อืม
สถานที่เวลาภาษากายอ่าแล้วอะไรอีกฮะ
ครับ ครับ
จุดสังเกต
ก็
การแต่งกายเกี่ยวไหมการแต่งตัว
เบื้องต้นใช่ การแต่งกายไม่ค่อยครับการการแต่งกายไม่ค่อยครับครับส่วนใหญ่จะเป็นสถานที่มากกว่าครับสถานที่กับกิริยาครับ
ไม่ค่อย อืม อ่า
กิริยาท่าทางครับ
อ่า
คือมันเป็นจุดที่ไม่ควรจะมาในเวลาแบบนี้ถ้าจู่ๆมีคนมาเนี่ยก็ให้ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่ามาทำอะไร
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่าอืม
ค่ะอ่ะแต่อย่างที่หมวดบอสแนะนำไงก็คือให้แจ้งตำรวจไว้ด้วยเพราะบางทีเราคนเดียวนะเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะคนนั้นเนี่ย
ถึงเวลาเราถูกแบล็กเมล์ได้ถ้ามันเกิดเป็นเหตุที่มันไม่ใช่เหตุการณ์แบบนี้แต่สุดท้ายมันกลายเป็นเรื่องที่ย้อนกลับมาหาตัวเราได้มีบุคคลที่สาม
ใช่ใช่ อ๋อ
หรือบางทีต้องถ่ายคลิปไว้ก็ดีเข้าไปสื่อสารเข้าไปพูดคุยแล้วก็เอามือถือถ่ายไว้หน่อยว่าเหตุการณ์มันเกิดแบบนี้นะก็ดีถูกไหมฮะป้องกันตัวเองด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับป้องกันป้องกันตัวเองครับเผื่อถ้ามีอะไรที่มันอุบิเหตุขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราเนี่ยจะกลายเป็นคนผิดเองครับ
อืม
ค่ะ
อืม
อ่ะแต่ส่วนหนึ่งก็คืออย่ากลัวที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับเป็นเหตุซึ่งหน้าครับ
อย่ากลัวที่จะเป็นพลเมืองดีอ่า
ครับเป็นเหตุซึ่งหน้าเนี่ยต้องช่วยเหลือก่อนครับ
นะได้ค่ะยังไงก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะหมวดบอส
ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะร้อยตำรวจโทธีรทัศน์บัวเผื่อนนะคะอ่าก็เป็นตำรวจที่น่ารักนะ
ครับสวัสดีครับ อยากให้จำไว้เผื่อเวลาวันหนึ่งเติบโตขึ้นไปแล้วก็
ค่ะ